Happy Thursday สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงนี้ฝนตกฟ้าคะนอง น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากหลายจังหวัดนะครับ ฝนใหม่ฟ้าใหม่ ระมัดระวังกันด้วย เข้าไตรมาสที่ สาม แล้ว หุ้นก็ยังร่วงไม่หยุด สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้น ตลอดจนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง การส่องกราฟหุ้นและข้อมูลพื้นฐาน Fundamental ของหุ้นรายตัว ข้อมูลที่ปรากฏในช่อง YouTube มีบันทึกโดยละเอียดอยู่ใน Facebook กลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies โดยทุกท่านสามารถเข้าไปส่องดูได้ ทั้งนี้โดยการกดลิงก์เข้ากลุ่ม ซึ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิป หากท่านใดชอบคลิปวิดีโอ สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Follow กันได้นะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกมานำเสนอและเผยแพร่สู่สาธารณะสำหรับในช่วงนี้เซ็ตยังอยู่ในขาลง การเทรดหุ้นและลงทุนในหุ้น เน้นกลยุทธ์ตั้งรับนะครับ มีเวลาว่างก็เสาะหาหุ้นดี ถ้าได้หุ้นที่พักตัว ปรับฐานลงมาจนสุดแล้ว พอถึงช่วงขาขึ้น เราก็จะได้หุ้นในราคาต้นน้ำ เมื่อหุ้นตั้งลำอยู่บนฐานอันมั่นคง บริหารความเสี่ยงด้านล่างได้ดีแล้ว ก็ถึงคราวที่จะไปบริหารความเสี่ยงด้านบน Take Profit และก็รันยาวๆไป สำหรับในช่วงนี้นักลงทุนรายย่อย พากันหวาดหวั่นพรั่นพรึงกับเรื่อง short sell แล้วยิ่งแย่ไปกว่านั้นก็คือเรื่องมีหุ้นบางตัวถูก force sell ทำให้นักลงทุนหลายราย ประสบภัยกับหุ้นบางตัวที่เจอกับสถานการณ์แบบนั้น เมื่อวานนี้หุ้น วาย จี จี ก็ร่วงติดฟลอร์เป็นวันที่สอง วันนี้อาจจะมีฟลอร์ที่สาม ก่อนหน้านั้นก็มีหุ้นซึ่งอยู่ในกลุ่มหมวดหมู่อาหารถูก force sell ลงไปร่วงฟลอร์สามวันซ้อน ปัจจุบันอาการก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ หุ้นตัวนั้นก็คือหุ้น เอ็น อาร์ เอฟ สำหรับในวันนี้จะนำพาทุกท่านไปส่องกราฟหุ้นและ Fundamental ของหุ้น NSL หุ้น NSL ในวันนี้ก็ลงข่าวในหนังสือพิมพ์มิติหุ้น ชี้ชัดทุกการลงทุน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด NSL สร้าง New S-Curve รายได้ทะยานสู่หมื่นล้านบาท เดี๋ยวเราไปส่องหุ้นตัวนี้กันนะครับ หุ้น NSL Foods The Happy Taste Creator เข้าไปส่อง เอ็น เอส แอล ฟู้ดส์ ดอท คอม ก็ไปพบกับสินค้าของ NSL Rice Bar ข้าวแท่ง นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของ NSL Foods ข้าวแท่ง พัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ในเรื่องของความสะดวกรวดเร็ว ทำให้สามารถรับประทานข้าวได้ง่าย แบบไม่ต้องใช้ช้อน เข้าไปดูในเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เอ็น เอส แอล ฟู้ดส์ บริษัท เอ็น เอส แอล ฟู้ดส์ จำกัดมหาชน ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายสินค้าเบเกอรี่ อาหารรองท้อง และขนมขบเคี้ยว รวมทั้งนำเข้าและจำหน่ายเนื้อสัตว์ และผักแช่แข็ง ที่ตั้งของบริษัทอยู่ที่หมู่ที่สาม ถนนบางบัวทอง สะพานนนทบุรี สามสี่ห้า ตำบลลำโพ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ภาพรวมของผู้ถือหุ้น อัปเดตณวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หุ้น NSL มีผู้ถือหุ้นทั้งหมด สามพันสี่ร้อยสิบห้า คน เป็นผู้ถือหุ้นรายย่อย อัปเดตข้อมูลเพียงวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อย สามพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด คน คิดเป็นฟรีโฟลต ยี่สิบหกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ โดยมีผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่หนึ่ง นายสมชายอัศวะปิยานนท์ ถือหุ้น เจ็ดสิบสองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สอง บริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ จำกัด ถือหุ้น ห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สาม นายพงษ์อิฐ มโนมัยอุดม ถือหุ้น หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สี่ถึงลำดับที่สิบ ก็เป็นบุคคลธรรมดานะครับ ถือหุ้นต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรียงลำดับกันลงมา ข้อมูลปัจจุบันของบริษัท NSL หุ้นมีค่า พี อี อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดสอง พี บี วี ห้าจุดสี่สอง ปันผล สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ เอ สิบเก้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี ยี่สิบสี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ดี อี Ratio อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสาม อี พี เอส ศูนย์จุดสี่สาม และค่าเบต้า ศูนย์จุดแปดห้า หุ้นถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มเกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร อาหารและเครื่องดื่ม ปัจจุบันบริษัทมีมูลค่าตามราคาตลาด เก้าพันเจ็ดสิบห้า ล้านบาท มีทุนจดทะเบียน สามร้อย ล้านบาท เข้าตลาดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้ามาด้วยราคา ไอ พี โอ สิบสอง บาท ราคาพา หนึ่ง บาท สำหรับข้อมูลบริษัทที่ปรากฏในอินโฟกราฟิกฉบับนี้ ดูปราดเดียว รู้ทันทีว่าหุ้น NSL เป็นหุ้น growth ดูที่ค่า พี บี วี นะครับ ราคาหุ้นปัจจุบันมีมูลค่าสูงกว่ามูลค่าทางบัญชีประมาณ ห้า เท่าครึ่ง ค่า พี อี เมื่อเทียบกับหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็ยังถือว่าไม่แพง เป็นหุ้นที่มีปันผลนะครับ ปัจจุบันจ่ายปันผลในอัตรา สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ค่า อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี ดีมากเลย มีค่าอยู่ระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนี้ของบริษัทก็มีประมาณครึ่งเท่า ถือว่ามีหนี้น้อยมาก กำไรต่อหุ้นก็ทำได้ดีทีเดียวเลยนะครับ ราคาของหุ้นก็มีความผันผวนน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับเซ็ต NSL ก็จัดว่าเป็นหุ้นดี มีปันผล แต่ราคาหุ้นน่าจะขึ้นไปอยู่ในโซนบน มาดูข้อมูลการจ่ายปันผลนะครับ ย้อนไปเมื่อปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นปีแรกที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ เข้าตลาดเดือนพฤษภาคม พอถึงเดือนสิงหาคมก็สามารถจ่ายปันผลได้เลย จ่ายปันผลเป็นเงินปันผล เป็นเงินสดในอัตราหุ้นละ ยี่สิบห้า สตางค์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จ่ายปันผล สอง ครั้ง ในอัตรา ยี่สิบห้า สตางค์ ทั้ง สอง ครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่ายปันผลอีก สอง ครั้ง ครั้งละ สามสิบ สตางค์ต่อหุ้น อัตราการปันผลดีขึ้นมาเลยนะครับ ครั้งสุดท้ายขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เมื่อ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ่ายปันผลไปแล้วเมื่อ สิบเจ็ด พฤษภาคม จ่ายปันผลในอัตราหุ้นละ สามสิบห้า สตางค์ ก็จ่ายดีขึ้นมาเรื่อยๆ จ่ายปีละ สอง ครั้ง ต่อเนื่องมาตั้งแต่เข้าตลาด ส่วนงบการเงินของ NSL ปีแรกมีกำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท ปีถัดมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกำไรเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท กำไรเพิ่มขึ้น ห้าสิบห้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำไรเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยสามสิบสาม ล้านบาท กำไรเพิ่มขึ้นมาอีก สิบสองจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกำไร หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้าน เทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้ว ซึ่งมีกำไร เจ็ดสิบห้า ล้าน กำไรเพิ่มขึ้น หกสิบเก้าจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลตามอินโฟกราฟิกนี้ก็แสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ หุ้น NSL เป็นหุ้น growth กำไรเติบโตขึ้นทุกไตรมาส ราคาหุ้นปัจจุบันแพงกว่ามูลค่าจริง ห้าจุดสี่สอง เท่า มูลค่าหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่ ห้าบาทหกสิบสอง สตางค์ นี่คือภาพกราฟ NSL เป็นภาพใน Time Frame Week นะครับ เมื่อเข้าตลาด ราคาหุ้นทำราคาเปิดเหนือจอง ราคาจอง ไอ พี โอ อยู่ที่ สิบสอง บาท เข้าตลาดแล้วก็พุ่งพรวดขึ้นไปเลย ไปทำราคาสูงสุดครั้งแรกอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ใช้เวลาเพียง สี่ เดือนนะครับ จาก สิบสาม บาทขึ้นไป ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ก็ถือว่าราคาขึ้นไปหนึ่งเด้ง จากนั้นก็กลับลงมาปรับฐาน โดยมีค่าเฉลี่ยราคาที่ปรับฐานอยู่ในช่วงนี้ประมาณ สิบหก บาท แล้วกลับขึ้นไปใหม่ ไปชนแนวต้านเดิมนะครับ ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ก็คลอเคลียร์อยู่ตรงนี้ สอง สัปดาห์ ยังผ่านขึ้นไปตรงไหนไม่ได้ก็ถอยกลับลงมาก่อน สวิงขึ้นไปอีกก็ยังไม่สามารถทำราคาสูงกว่าไฮเดิมได้ จากนั้นก็ถอยกลับมาพักตัวอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ ช่วงนี้ตรงกับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คราวนี้ค่อยๆแรลลี่ขึ้นไปเลยนะครับ ผ่านแนวต้าน ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ขึ้นไปได้ ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นขึ้นไปทำราคาไฮสูงสุด สามสิบห้า บาท แล้วลงมาพักตัวปรับฐานอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ ราคาปัจจุบัน สามสิบบาทยี่สิบห้า สตางค์ แท่งเทียนปัจจุบัน แท่งเทียนของกราฟหุ้น NSL ใน Time Frame Week แท่งเทียนสุดท้ายปิดด้วยแท่งเทียนสีแดง อยู่บนฐานราคา ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Day นะครับ ราคาหุ้นขึ้นมาอยู่ในโซนบน ตีกรอบโซนราคาไว้ กรอบบนสุดอยู่ที่ สามสิบห้า บาท กรอบล่างสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ กรอบล่างนี่ใช้เกณฑ์ตอนที่หุ้นเปิดแก็บกระโดดขึ้นไปนะครับ แก็บเล็กๆตรงนี้ก็เลยเอาราคาตรงนี้เป็นราคาของกรอบด้านล่าง ราคาหุ้นในขณะนั้นในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะอยู่ที่ สามสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ หลังจากทำราคา all time high ไว้ที่ สามสิบห้า บาท ก็ลงมาพักตัวตรงนี้ มีแท่งเทียน สอง แท่งนะครับ ที่น่าสังเกต แท่งตรงนี้ก็ทำราคาลงมาชน ยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ไม่หลุดลงไป มีลักษณะเป็น pin bar เป็นแท่งเทียนหัวเข็มหมุด ลักษณะ pin bar ก็หมายถึงราคาหุ้นลงมาทดสอบแนวรับ แล้วมีการดึงขึ้น แล้วก็แท่งเทียนสุดท้ายของกราฟเนี่ยก็มีลักษณะเป็น pin bar เช่นเดียวกัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า hammer แต่ว่าแท่งนี้เป็น hammer หัวแดงก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ มีลักษณะการดึงราคากลับคืนขึ้นไปด้านบน ส่วนภาพกราฟในปัจจุบันมีการทำราคาลงมาทดสอบ ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์อีกสองแท่งนะครับ แล้วก็ปิดในลักษณะเป็น hammer หัวแดงทั้งสองแท่ง แท่งสุดท้ายของเมื่อวานนี้ สาม กรกฎาคม หุ้นเปิดที่ราคา ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ขึ้นไปทำ high สูงสุด แล้วก็ปิดที่ราคา high สามสิบ บาทยี่สิบห้า สตางค์ ก็แสดงว่าฐานราคาหุ้น NSL บริเวณ ยี่สิบเก้า บาทยี่สิบห้า สตางค์ ก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ แนวต้านถัดไป สามสิบเอ็ด บาทห้าสิบ แนวต้านถัดไปก็อยู่ที่ราคา all time high สามสิบห้า บาท แนวต้านไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับ ถ้าใครคิดจะเข้าไปเทรดหุ้น หรือลงทุนในหุ้น NSL ก็อย่าให้หลุดแนวรับ ยี่สิบเก้า บาทยี่สิบห้า สตางค์ ถ้าเข้าไปซื้อหุ้นแล้ว หุ้นหลุด ยี่สิบเก้า บาทยี่สิบห้า สตางค์ ต้องถอยก่อนนะครับ ลงมารอรับที่ ยี่สิบเจ็ด บาทห้าสิบ สตางค์ ถ้าหลุด ยี่สิบเจ็ด บาทห้าสิบ สตางค์ ก็ต้องถอยออกมาอีก มารอที่ ยี่สิบห้า บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ถ้าซื้อหุ้นบริเวณนี้แล้วหลุด ยี่สิบห้า บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ก็ต้องถอยโดยสิ้นเชิง หุ้นจะกลับเป็นขาลง ถ้าตั้ง stop loss ไว้ แล้วก็เทรดไปตามวินัย อย่างเคร่งครัด ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นมันก็จะมีน้อย แต่ถ้าใครมีเงินเยอะใช้ stop loss อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้ safety cut ตัดจบไปเลย ถ้าเล่นแบบนี้ก็โอเคครับ หมายถึงว่าถ้ามีเงินเยอะรับความเสี่ยงได้เยอะ แต่ถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยก็เล่นทีละ step ก็จะค่อนข้างปลอดภัย อย่างเช่นในวันนี้ถ้าซื้อหุ้นที่ราคาปัจจุบัน สามสิบ บาทยี่สิบห้า สตางค์ ห่างจากแนว stop loss อยู่แค่บาทเดียว ถ้ามันหลุดแนว stop ก็ออกมาก็จะเสียหายนิดเดียว ถ้าอยากเล่นต่อก็ลงมารับที่ ยี่สิบเจ็ด บาทห้าสิบ ถ้าหลุดก็ลงมารับที่ ยี่สิบห้า บาทเจ็ดสิบห้า เล่นไปตาม step นี้ก็ลองสู้กับหุ้น NSL ดูสักตั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใครรับความเสี่ยงได้น้อยก็อย่าเข้าไปเล่น อย่าเข้าไปเทรด หุ้นมันยังอยู่ในขาลง เซ็ตก็ขาลง หลุด หนึ่งพันสามร้อย จุด สะสมเงินไว้ รอโอกาสให้มันเหมาะกว่านี้ ค่อยเข้าไปเล่น ก็ยังไม่สาย แต่ข้อสำคัญคือเลือกหุ้นในตัวที่ มันมีโอกาสจะถูก short หรือถูก force sell ในเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำๆ ศึกษาข้อมูลของหุ้นแต่ละตัวให้ดีนะครับ ด้วยความเป็นห่วงทุกท่าน ช่วงนี้ก็เกือบจะเก้านาฬิกาแล้ว ใช้เวลาตัดคลิปแป๊บ แล้วเจอกันเมื่อตลาดเปิด ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ